สวัสดีครับ ผมโค้ชสิงห์หนึ่งในสี่สิงห์บุรพาจากองค์กร วี อาร์ Pink ครับ วันนี้องค์กร วี อาร์ Pink ได้ร่วมงานกับบริษัท Lion Mall ครับ บริษัท Lion Mall นั่นก็คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้านของอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายครับ และการทำธุรกิจเครือข่ายนั่นจะต้องมีก็คือสินค้าที่มีคุณภาพและผลลัพธ์หลังการใช้จากผู้บริโภคที่ใช้จริง วันนี้ครับองค์กรเรานะครับเราได้รวบรวมในเรื่องของเรื่องราวต่างๆ ในการที่จะสามารถเอาไปเป็นคู่มือและเครื่องมือให้ทุกคนได้ใช้เป็นอย่างดีครับ ในการทำธุรกิจจะต้องมีในเรื่องของคู่มือและเครื่องมือที่ดี สมัยก่อนเราจะใช้แฟ้มบรรยายสินค้าครับ วันนี้พวกผมได้รวบรวมไว้นะครับและสร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาชื่อว่าหนังสือ เอ ไอ Book ผมได้รวบรวมอะไรครับ ผมได้รวบรวมในเรื่องของประวัติองค์กร วี อาร์ Pink ว่าก่อตั้งมาเพื่ออะไร ผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทครับ โดยจะมีท่านประธานของเรานะครับ ท่านมานัสไลออนได้บรรยาย และก็ท่าน เอ็ม ดี วี กรรมการผู้จัดการบรรยายเกี่ยวกับประวัติ Lion Mall ครับ รวมถึงในเครือของ Lion Enterprise และก็รวมถึงสินค้าในกลุ่มต่างๆครับ ผมได้รวบรวมไว้ในนี้นะครับ ทุกคนครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อนั่นก็คือว่าที่ผมเรียกว่า เอ ไอ Book นั่นคือวันนี้ทุกคนไม่ต้องเสียเวลาอ่านครับ ทุกคนแค่ใช้มือถือของท่าน สแกนไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ ที่ขึ้นอยู่ในหนังสือนี้ แล้วทุกคนก็จะสามารถนั่งฟังได้เลยครับ ก็จะมีไฟล์ YouTube เด้งขึ้นมาบรรยายให้คุณฟัง รวมถึงคุณสามารถแชร์ลิงก์นี้ให้กับคนที่คุณคิดถึงด้วยด้วยนะครับ ที่สำคัญผมได้รวบรวมในเรื่องของเคสจากผู้กินผู้ใช้จริงนะครับ และมีผลลัพธ์ที่ดีเอามารวบรวมไว้ให้กับทุกท่าน สามารถใช้มือถือของท่านสแกน คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code เหล่านี้ และก็นั่งชมรวมถึงแชร์ให้กับผู้มุ่งหวังของทุกคนได้เลยครับ ผมได้รวบรวมในเรื่องของแผนการตลาดครับ ใครอยากทำให้มีรายได้นะครับก็ศึกษาแผนการตลาดนี้ได้เลยนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย หรือในเรื่องของโปรเจกต์ครับ ใครอยากทำเป็นลักษณะของโปรเจกต์แฟรนไชส์เราก็มีให้ทุกท่านได้คลิกเข้าไปดูครับ หนังสือเล่มนี้ครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ คุ้มค่าจริงๆครับ หลายคนแนะนำไปใช้แล้ว ผลตอบรับกลับมาดีมากครับ บอกว่าแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้หนังสือ คนที่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น กลุ่มกลางคน หรือกลุ่มผู้สูงวัย สามารถเอาไปใช้ได้เป็นอย่างดีครับ ผลตอบรับดีมากๆ ได้รับความสนใจจากทีมสมาชิกทุกคนเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาไม่มากกว่า สิบ เล่มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้กับทีมงานนะครับ อันนี้ก็นะครับโปรโมชั่น ห้าแถมหนึ่งนะครับ ให้กับทุกคนได้มีโอกาสมีคู่มือดีๆแบบนี้ติดไปทำงานด้วยนะครับ ก็ยังไงขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ เข้ามาร่วมงานกันที่บริษัท Lion Mall ครับ ทุกคนก็จะมีโอกาสได้คู่มือเหล่านี้ คู่มือที่เรียกว่า เอ ไอ Book นี้ไปช่วยงานเป็นอย่างดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เพราะที่นี่ Lion Mall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ